สวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้พาท่านมารู้จักกับต้นโรสแมรี่นะฮะแล้วก็ปลูกต้นโรสแมรี่กันนะครับ นี่คือต้นโรสแมรี่นะฮะเราซื้อมาเป็นกระถางกระถางนึงเนี่ย เล็กๆกับ60 บาททีนี้มันก็โตไวมากมันก็จะล้นกระถางวันนี้เราก็เลยจะมาขยายแล้วก็เปลี่ยนกระถางใหม่แต่เมื่อก่อนมันอยู่ในกระถางเล็กๆนะครับเราก็จะมาใส่กระถางใหม่เพื่อให้มันแบบว่าโตเร็วขึ้นนะฮะโรสแมรี่ก็เป็นสมุนไพรของทางฝรั่งเขามีกลิ่นฉุนหอมแล้วก็ คือได้กลิ่นเข้าไปนี่คือสดชื่นเลยนะใครที่ เมาหัวเวียนหัวเนี่ยพอดมเข้าไปนี่แบบหายเลยนะจริงๆแล้วอ่ะนั้นมีสรรพคุณเยอะมากเดี๋ยวจะ <laughs> บอกเลยนะเขาบอกไว้อยู่ว่าสรรพคุณของโรสแมรี่มีอะไรบ้างนะครับก็ มันเป็นเครื่องเทศอ่ะของทางฝรั่งเขาบอกว่าทำให้อาหารเนี่ยอร่อยขึ้นแล้วก็มีรสกลมกล่อม แล้วก็นำไปแช่ในไวน์แช่ใน sparkling wine อะไรเงี้ยช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ลดอาการมึนเมาของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล่านี้นะครับนำไปชุบแป้งทอดทำให้นิ่มฟูอะไรเงี้ยดับกลิ่นคาวปลาลดกลิ่นตัวเอาไปแช่เท้า ลดเชื้อราขจัดกลิ่นเท้ายับยั้งเซลล์มะเร็งอะไรเงี้ยนะฮะรักษาแผลสดลดอาการอักเสบ ทำเป็นยาด้วยนะครับด้วยกดน้ำร้อนทำเป็นชาโรสแมรี่สดอ่ะแก้ไข้แก้หวัดทำให้ชุ่มคอโอ้โหสรรพคุณเยอะมากประมาณ20 กว่าข้อนะคงอ่านไม่หมดแต่มันดีแต่ว่ากลิ่นมันเนี่ยช่วยให้ผ่อนคลายช่วยคลายความอ่อนเพลียเพิ่มพลังแล้วก็มีสมาธิ ดีจังเลยเรามีสมุนไพรจากธรรมชาติแบบนี้เราก็เลยจะมาขยายพันธุ์นะครับประมาณนี้มันใบมันจะคล้ายๆกับเข็มนะฮะนี่โรสแมรี่ นะฮะโรสแมรี่นะครับผมอันนี้ผมแช่น้ำไปแล้วคืนนึงเพราะว่าตัดมานะฮะ ตรงใต้ใบมันจะเป็นเส้นขอบใบที่ ขาวๆหน่อยแต่ข้างบนจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับคล้ายๆเข็มหน่อย ผมชอบตอนเช้าๆชอบเด็ดมาดม มันจะแบบฉุนมาก จนเราสดชื่นนะ <laughs> พูดง่ายๆมันฉุนนะ มันจะเวลาที่เราเมารู้สึกแบบว่าปวดหัวอะไรถ้าเราดมปั๊บเนี่ยมันจะผ่อนคลายแล้วก็มันจะหายผมรู้สึกว่าผมชอบดมนะแต่ยังไม่เคยกิน <laughs> แต่เขาแนะนำให้กินอยู่นะมาอย่าลืมปลูกใส่ กระถางนะครับผมปลูกใส่กระถางกัน ในช่วงอยู่บ้านวันนี้นะฮะอันนี้ ของเดิมเราซื้อมาแล้วนะฮะแล้วมันล้นพอมันล้นเสร็จเราก็เลยเปลี่ยนกระถางเฉยๆนะครับ กับสมุนไพร เครื่องเทศของทางฝรั่งเขานะครับผมโรสแมรี่ กลางวันร้อนมากนะครับแต่กลางคืนนี่ <laughs> อากาศเย็นผมว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะอันนี้นะที่เชียงรายเนี่ยที่แม่สายนะครับ อันนี้จะเป็นตัวโรสแมรี่นะครับผมที่ผมแกะออกมาจากกระถางแล้วก็ คือถ้าเกิดว่าใบมันเริ่มเป็นเชื้อราใบมันไม่แข็งแรงเนี่ยผมแนะนำให้เราเนี่ยเปลี่ยนกระถางใหม่หรือเปลี่ยนดินใหม่นะครับมันจะได้โต นี่คือโรสแมรี่นะครับผมอันนี้จะต่อหนึ่งต้นมันขยายพันธุ์โดยการปักชำนะครับ ดิน เครื่องปลูกนะฮะดินปลูกทั่วไปเนี่ยผมก็จะใช้ดินดำเป็นถุงๆเนี่ยมาผสมกับดินที่อยู่ตามพื้นดินเราแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวนิดหน่อยแค่นั้นเองนะฮะใช้ดินปลูกทั่วไปเลยเพราะเขาเกิดง่ายอยู่ไอ้เจ้าโรสแมรี่เนี่ย เราก็จะมา ปลูกใส่กระถางกันนะครับ ดินปลูกเนี่ยผมผสมมาแล้วนะครับเกิดจากดินดำมาจากดินดำถุงละ20 บาทที่เราซื้อกันมาอันนี้มีก้อนหินด้วยครับโยนทิ้งหน่อย ดินดำ20 บาทที่เราซื้อมาผสมกับ ดินของเราด้วยนะฮะจะได้ประหยัด เนี่ยแล้วก็ปลูกเป็นพุ่มๆไปเรื่อยๆเพื่อให้เขาได้โตนะครับผมโรสแมรี่อันนี้ผมแช่น้ำไว้นะครับอันนี้ผมแช่น้ำไว้ธรรมดา แล้วก็ มันเป็นผักพืชผักนะฮะ อันนี้ใบเริ่มจะเป็นเชื้อราเริ่มจะมีเชื้อโรคเข้าทำร้ายเขานะครับคือถ้าต้นไม้ไม่แข็งแรงเนี่ยเขาจะโดน ศัตรูพืชทำลายได้ง่ายแต่ถ้าเขาแข็งแรงเนี่ยเขาก็จะมีภูมิต้านทานเยอะหน่อย นะฮะถ้าต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ประเภทเดียวกันอะ เวลาเขาคุยกันเขาก็จะคุยกันผ่านทางรากนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันแลกเปลี่ยนอาหารกัน ช่วยเหลือกัน แล้วก็เลยพยายามจะปลูกพืชชนิดเดียวกันไว้ด้วยกันนะครับ เขาจะได้คุยกันแล้วก็สื่อสารกันถ้าต้นไหนป่วยอ่อนแอเนี่ยเขาจะช่วยกัน ธรรมชาติของพืชนะฮะ เราก็จะปลูก เป็นวงนะจะได้สวยๆปลูกเป็นวงจะได้สวยๆครับ หมดแล้วอ่ะ เหลืออยู่นิดหน่อยครับ จะได้เป็นวงไหมเพราะว่าเหลืออยู่นิดเดียวเอง โรสแมรี่ครับผมโรสแมรี่ ตอนนี้เราก็ปลูกต้นโรสแมรี่นะฮะขยายพันธุ์ต้นโรสแมรี่เรียบร้อยนะครับมีกระถางใหญ่แล้วก็แบ่งต้นเล็กๆมาปลูกในแก้วกาแฟแบบนี้ด้วยนะฮะนี่เอาไว้ให้เขาแบบกระจุมกระจิม <laughs> น่ารักเผื่อใครมาเยี่ยมเยียนจะได้เป็นของฝากนะฮะเป็นต้นโรสแมรี่นะฮะต้นเล็กๆหน่อยที่เราแยกออกมาแล้วก็ต้นใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่ อันนี้จะเป็นต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่เราก็ยังอยู่นะฮะ อันนี้จะเป็นกระถางนะครับผมก็เอาไว้ดมเวลาตื่นเช้าๆเนี่ยเวลาจิบกาแฟเสร็จแล้วก็เดินมาแล้วก็ หยิบใบเนี่ยมาแล้วก็มาดมแล้วก็ชื่นใจ <laughs> นะเราจะติดเสพติดการดมพืชนะฮะพืชพวกใบหอมนะนอกจากเราจะมีเปปเปอร์มินต์ ที่ตอนนี้ดกมากนะต้องเก็บมาตากแห้งทำชาเปปเปอร์มินต์นะครับเรามีตัว ออริกาโน่ออริกาโน่ที่เป็นใบเลื้อยหน่อยนะฮะเอามากินกับ อะไรนะพิซซ่านะครับแล้วก็ lemon balm โอ้ปลูกเยอะเป็นสมุนไพรทางฝรั่งนะเพราะที่เชียงรายเนี่ยอากาศมันเหมาะสำหรับการปลูกพืชสมุนไพรของทางฝรั่งเราก็เลยไปซื้อมาปลูกจากกระถางเล็กๆจากเขาเรียกเขาขายเป็นในแก้วกาแฟ นะ50 บาท60 บาทแล้วก็ซื้อมาหนึ่งแล้วก็ขยายแบบโอ้โหจนแตกกิ่งจนแบบเยอะมากแต่เจ้าโรสแมรี่เนี่ยผมยังไม่ได้ทำเป็นแปลงนะครับเพราะมันยังไม่เยอะมันไม่เหมือนเปปเปอร์มินต์ที่มันขยายพันธุ์ง่ายแต่โรสแมรี่เนี่ย ก็ปักชำนั่นแหละตัดกิ่งแล้วก็ปักชำแต่ผมลองไปปักชำแล้วมันไม่เกิด <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะฮะมันคงไม่ใช่ต้นไม้ที่เฉพาะเรานะครับผมเพราะเป็นไม้สามัญสมุนไพรสามัญที่สมควรปลูกไว้ <laughs> ทุกครัวเรือนนะผมว่าอันนี้มองผมเพราะมันหอมมันดับคาวมันหอมมันดมแล้วมันชื่นใจนะครับผมแต่บางคนเขาไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยกลิ่นฉุนเหมือนชาเขียวเนี่ยคนที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยนะฮะก็ แล้วแต่ปัจเจกความชอบส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ฝากต้นโรสแมรี่นะครับผมวันนี้เราอยู่บ้านปลอดภัย safe stay home เพราะว่าโควิดเยอะมากที่แม่สายปิดโรงพยาบาลไปแล้วเจอคลัสเตอร์ ไอ้ขึ้นบ้านใหม่ไป2งานนะฮะโอ้โหแพร่กระจายกันแบบว่าวันละ10กว่าคนนะครับผมแล้วคนที่ไปโรงพยาบาลแม่สายก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองอ่ะ มาจากกลุ่มเสี่ยงก็โอ้หมอพยาบาลก็ปิดโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะฮะช่วงนี้ก็เลยเนี่ยอยู่กับธรรมชาติท้องไร่ท้องนาแล้วก็ปลูกผักผลไม้ ขยายพันธุ์พืชอยู่ในสวนเราต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับฝากโรสแมรี่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ